สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมัน นะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาดู นะครับ S เจ็ดร้อย ครับ หรือว่าซีรีส์เจ็ด อันนี้เป็น สิบสอง ล้อ นะครับ สิบสอง ล้อแท่นเตี้ย หล่อมากครับ คันนี้เป็นรถ อ่าลูกค้า จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ของเสี่ยเอ็มมอเตอร์นะครับ หรือว่าเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม หล่อมากคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาเทาแรมโบครับ แต่ว่า <coughs> มี กากเพชรนะครับด้วย นะครับ สวยงามมากมีกากเพชรด้วย ทุกคนดูนะครับ เห็นไหม มันจะมีกากเพชรตัวนี้เขาใส่กากเพชรเสร็จนะครับ เขาก็พ่นสีแลกเกอร์ทับนะครับ อันนี้ก็ จากอู่เสี่ยเอ็ม นะครับ แต่งให้แบบจัดเต็ม ก็ยัง ไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ ก็ยังจะเหลือ เหลืออะไร เหลือกระเช้าด้านบนเนาะ หรือว่าเขาไม่ได้ใส่กระเช้าเพราะว่า อ่า S เจ็ดร้อย คันนี้น่าจะเอาไปทำ น่าจะเอาไปทำรถแห่ นะครับ น่าจะเอาไปทำรถแห่ กระทะแปดน็อต ชุบโครเมียมนะครับ ชุบสแตนเลส กระทะมีเนียม โอ้ย ไม่ใช่กระทะมีเนียม กระทะสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นสิบล้อ สิบสองล้อแท่นเตี้ย นะครับ หล่อๆเลยครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นถุงลม ระบบถุงลม ด้านหน้าก็จะเป็นคันแหนบ รองรับด้วยแหนบนะครับ คันนี้ พี่น้องดูครับ สีสวยมากนะครับ สีเทาแรมโบ นะครับ ยังไม่ได้ล้างก็ หล่อจัดจ้านนะ อันนี้ก็ พี เอ็ม ก็เอามาจอดที่ อู่ช่างต้นครับ เอามาจอดทำบอร์ดที่อู่ช่างต้น หรือว่าร้านธีรวัฒน์การการช่างนะครับสนใจเบาะสวยๆหุ้มเบาะ งามๆ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ครับ หรือว่าช่างต้น หล่อมากคันนี้ครับรถสภาพยังโอเคเลย นะครับ แคทซียังสวยงามมากนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มารับ ไปดูแลนะครับให้เสี่ยเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ได้ดูแลให้นะครับ ในส่วนของระบบภายในภายในเนียบแน่นอนครับ คันนี้ นี่เราลองเปิดดูด้านในเขาล็อกไว้ไหมอ่ะไม่ได้ล็อกเนี่ยทุกคนดูภายในครับ รอไหม โอ้ม่าน ม่านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็น <coughs> หัว S เจ็ดร้อย หล่อๆเลยครับ มาดูภาพมุมกว้างครับ จอดที่ จอดทำเบาะครับ ดู ร้านช่างต้นก็อยู่ที่ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับอยู่ตรงข้ามร้านปทุมวัน นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ ทำเบาะ เบาะรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ นะครับสิบล้อแต่ส่วนมาก อ่าพี่เอ็ม เอ็มมอเตอร์ก็จะเอามาทำร้าน อ่าช่างต้นโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเป็น ร้านประจำขาประจำด้วยนะครับ คันนี้ลอยมากครับ ลอยจริงๆ ผมชอบสีมันมากครับ <laughs> สีสวยมากครับอันนี้ ถ้าเอาไปทำรถลากรถเกี่ยว นะครับทำรถลากรถเกี่ยวนี่โอ้ หล่อจัดจ้านเลย แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะครับส่วนคันนี้เขาจะเอาไปทำรถแห่ ที่ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ พาทุกคนมาดูครับว่ารถสวยๆหล่อๆของ เสี่ย เอ็ม มอเตอร์มหาสารคามก็มีให้เลือกมากมายหลายสีนะครับแล้วแต่เราจะสั่งทำสั่งต่อมานะครับ จะชอบเป็น แนวข้อเกษตรหรือว่าเทรนเดอร์ นะครับลากรถเกี่ยวลากรถแมคโครท้ายลาด นะครับได้หมดเลย นะครับ อ่ะห่างหายไปนานครับ <laughs> หลังสงกรานต์มาไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่า <laughs> ติดหลายงานนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ต้องไป ขอนแก่น นะครับ ซึ่งไป ดูงานไป ไปสอบเนาะ อืมเพราะว่าเราทำงานหลายที่นะครับ ก็มีทั้ง ทำงานบริษัทนะครับแล้วก็งานถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาว่างนะครับมารีวิวให้พี่น้องดู อันนี้ถือโอกาสดีครับ แดดบรรยากาศตอนบ่าย นะครับแตะสี่สิบองศาร้อนจัด อ่ะเราจะรีวิวแบบ มาไวไปไวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เสี่ยเอ็มน่าจะทำท่อใหม่ครับน่าจะทำท่อขึ้น อ่าสเต็ปของแกก็น่าจะทำท่อ ปลาย ฉลามหรือว่าปลายตัด อยู่ด้านหัวเก๋ง นะครับหลังหัวเก๋ง ใครอยากได้รถหล่อๆนะครับ ไป ประดับบารมี นะครับ ที่บริษัทหรือว่าที่โกดังหรือว่าที่ทีมงานก็ ลองมาหาดูครับรถแถวสารคามเยอะแยะนะครับ S เจ็ดร้อย ไม่ว่าจะเป็นของพี่ท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซหรือว่า พี่ เอ็ม มอเตอร์มหาสารคามนะครับมีทั้งหมดสองเจ้านะครับ ชอบเจ้าไหนเป็น เอฟ ซี เจ้าไหนก็ ลองทักลองโทรมาสอบถามดูนะครับ ส่วนตัวผมก็ <laughs> มารีวิวนะครับ ช่วงๆนะครับไม่ค่อยได้ไป <coughs> ไม่ค่อยได้ออกหาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับหลังสงกรานต์มานี่นะครับ สามสี่ห้าวันแล้ว นะ รถหล่อมากครับคันนี้ S เจ็ดร้อย ครับ ดูอะ ความหล่อนะครับ อ่ะ โอเคครับ ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะจบเพียงเท่านี้ครับรีวิว ก็อยากให้ดูสีครับ สีเป็นสีกาบเพชรฝังฝังกาบเพชรอ่ะสวยงามมาก นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องลิฟสายมันครับ สวัสดีครับ